Seven
อาซุกะ One two อะไรนะ Three four five six seven eight nine ten One one อ่ะให้แม่ค่ะแม่ขอค่ะ อ่ะ อ่ะต่อไปนะคะ two อ่ะแม่ขอค่ะ แม่ขอ ไม่ใช่ค่ะขอห่วงหน่อยค่ะลูก โอเค สี่
ป๊าป๊าขอป๊าป๊าขอค่ะป๊าป๊าขอห่วงหน่อยค่ะลูก ไม่ให้
ให้อันเล็ก ให้สมฐานะให้อันเล็กเลยอะคะ
อืม ป๊าป๊าขอค่ะลูกโอ
โอเค้
อ่ะไม่ให้
ไม่
อ่ะ
นอกจากอันเล็ก
ป๊าป๊าขอค่ะลูกโอ
โอเค้
อ่ะตกลงให้ไหมคะ ป๊าป๊าขอค่ะ
อ่ะมาไม่ขอค่ะ แค่ไหนดี
อ่าป๊าป๊าขอ ป๊าป๊าขอค่ะขอค่ะขอค่ะ ขอค่ะขอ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 ค่ะขอค่ะ
โดดแย่งโดดแย่ง
อ้ายหล่นเลยค่ะ
ไหนมาแม่เล่นต่อเร็วเล่นต่อ อ่ะมา one
อ่ะขอค่ะขอค่ะลูก
two three ไหนหมดแล้วลูก ขอหน่อยค่ะทีแล้วนะ ทีแล้วนะอ่ะขอค่ะ
โอ้ยขอค่ะ ตกลงให้ไหมเนี่ยคะลูก
เก่งเก่งเก่งแม่นะเก่งป๊าป๊าเหรอ
อืม เอาใหม่นะเอาใหม่นะไปเอาใหม่นะ one
Three four five six seven
Eight nine ten ป๊าป๊าป๊าขอได้ไหมลูกป๊าป๊าขอครับป๊าป๊าขอครับป๊าป๊าขอ ขอดีๆลูก เอามา one two ป๊าป๊าขอหน่อยลูกป๊าป๊าขอหน่อยครับลูก อ่าขอป๊าป๊าขอ
ให้ดีๆสิลูก
ป๊าป๊าขอหน่อยได้ไหมครับลูก ไม่ให้ ไม่ให้ เอาบุกมาอีก เอาใหม่เอาใหม่ one two three four five six seven eight nine ten one
พอแล้วลูกพอแล้วลูกเดี๋ยวละเมอคืนเนี้ยพอแล้วป๊าป๊า
two one three four five
พอแล้วนะแม่พอแล้วนะลูก
อ่า